ฟิล
อะไร
เอาหนึ่ง อยู่ดีๆเอามือออก เออ เอ้ย
หอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้มเลยหอมแก้มปูหอมแก้ม
อาจารย์ได้ถ่ายกันนะ
ปูหอมแก้มแม่
ไอ้ปู
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายิงไงเดี๋ยว
ทำมุมกล้องให้เพื่อนเลย เดี๋ยวทำมุมกล้องให้
ยิงนะยิง เออ
ทำไมไม่ผมแก้ไม่แม่นะ
เอาหอมแก้มหอมแก้ม
ทำไม
หอมแก้มเออหอมแก้มหอมแก้มปูเร็วเร็วเด็
ไอ้เหี้ยทำมาเลย
เออ หรือว่าได้กด
ไม่มีแรงไงมันทำกูหมดแรงไง
ได้
ขานี่ทำกูหมดแรง
หรือว่าได้กดชัตเตอร์ทันหน่อยเหรอ
เราปัญหารู้เรื่อง รู้ไหม
รู้ไหม อะไร
อะไร
ไอโออยู่แล้ว
ไม่ถ่ายวิดีโออยู่
ไม่ใช่
กวนตีนนี่
ถ่ายวีโอแล้วรีไว้อะ
ช็อตหน่อย นี่เออโหโถโถโถ
กูทิ่มเลนแตก ทิ่มเลนแตกเนี่ย มันทำบ้าอะไรอีกโอ้โห นี่
จ่อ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 
คลิป คลิปกับฟิลของขึ้น
แล้วไม่ตั้งใจเรียนกันนะนี่
นี่ครับ
ภาษาอังกฤษตัวเล็กนี้ไม่อ่านว่าใจจิวเวอรี่
ข ณะนี้กาฟิลเรียนวิชาภาษาอังกฤษ
จิวเวลรี่นี่
ดูอาจารย์ผู้สอนอาจารย์ผู้สอน
ของอาจารย์การดา ดูอาจารย์ผู้สอนขณะนี้กำลังซูม
ฟาดกาฟิลเลยครับ
มึงตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวมึงเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย น้องๆหัดตั้งใจเรียนไว้ได้แล้วนะมันไม่ทันแล้วอ่ะ
อ่า
อาจารย์สอนดีไหมครับวิชานี้
มึง ไล่สั
ชอบเรียนวิชานี้ไหมครับ
เฮ้ย
ชอบเรียนวิชานี้ไหม
มึงก็ถามแม่แม่ชอบไหมแม่ถามมึงถามอะไรกูตั้งใจเรียน
ไอ้
จิวเวลรี่แปลว่าห้างเพชรนะครับน้อง
อ่า
สะกดด้วย JAVH
แล้วมึงอ่านทำไมครับ
เดี๋ยวมึงเจอไม่โป้ยตีตัวลงตบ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 นี่เนาะ
เออ
เป็นไงครับ
กูตายแล้วไอ้กูรำคาญ
มีอะไรจะบอกกับอาจารย์ผู้สอนบ้างไหมครับ
กูเอาปากกาทิ่มเลนแตกเดี๋ยว
อาจารย์ผู้สอนดี
ก็มันนี้มึงไม่ฟังกัน
มึงฟัง
ไม่ฟังมึงเนี่ยเลย
เลือกเข้าเวกัน
กูทิ่มเลนแตกเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับมีอะไรจะบอก เพื่อนๆเกี่ยวกับการเรียนบ้างไหมครับ
ภาษาอังกฤษเป็นการฝึกซ้อมที่ควรทำบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น
เออ เออ
คุณมีวิธีเรียนยังไง มีวิธีเรียนยังไงให้เรียนเก่งแบบนี้ครับ
ก็เล่น .A ครับมันจะใช้ภาษาอังกฤษบ่อยครับ
เออตับสับตับสับ
ทับศัพท์ทับศัพท์
จบไปคิดว่าเรียนอะไรต่อ
เรียนเองอยู่ท้ายเลยกูจะตั้งใจเรียน